สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Thai Wax Insight ครับ กับผมปรเมศทัพมงคลครับ ในรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกแบบ Insight เกี่ยวกับหุ่นขี้ผึ้งแบบไทยๆครับ Insight แบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับ มีที่นี่ที่เดียวกับ Thai Wax Inside ครับ สาระดีมีประโยชน์เพิ่มทางเลือกครับ ทั้งหมดนี้คือความบันเทิงและสาระความรู้ตลอดระยะเวลา 1 ชั่วโมงเต็มครับ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พร้อมทั้งตื่นตาตื่นใจไปกับหุ่นขี้ผึ้งจำลอง ซึ่งมีขนาดเท่าองค์จริงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งที่สำคัญเลยครับ หุ่นขี้ผึ้งจำลองนี้นะครับ ได้ผลิตและปั้นโดยฝีมือคนไทยของเรานั่นเองครับ ผมมั่นใจเลยที่จะทำให้คุณผู้ชมได้อึ้งกันเลยทีเดียวครับก่อนที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงจากบุคคลผู้ใกล้ชิดและรู้ลึกถึงเรื่องราวของประวัติพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ครับ คือเนื้อหาสาระในรูปแบบรายการใหม่กับ Thai Wax Inside ครับ เปิดรายการวันนี้ประเดิมเทปแรกกับหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ พระอริยสงฆ์ผู้เคร่งในวิปัสสนากรรมฐานในช่วง Thai Wax Story ครับ
สนับสนุนช่วง Thai Wax Story โดย
คิดถึงเครื่องมือช่างต้องโมโกะ หลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านเขมโกภิกขุ หลวงปู่เกษมหรือหลวงพ่อเกษมเขมโก ที่เราเคารพบูชาและรำลึกภาวนาขอบารมีจากท่าน ช่วยคุ้มครองปกป้องจากอันตราย ยามเมื่อเกิดความทุกข์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดพระบารมีจากหลวงพ่อเกษม ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยความมานะบากบั่น ยากที่จะมีผู้ใดปฏิบัติได้เสมอเหมือนนั้น สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นสูงยิ่งนัก หลวงพ่อเกษมท่านเจริญวิปัสสนาด้วยถือสันโดษเป็นที่ตั้งใช้อำนาจจิตควบคุมร่างกายเข้าสู่สมาธิภาวนาเบื้องหน้าเชิงตะกอนท่านไม่ติดรสอาหารเมื่อมีผู้นำมาถวายแม้อาหารนั้นจะเสียจนขึ้นราก็ตามถ้าหลวงพ่อท่านยังมิได้แผ่เมตตาท่านก็จะรับประเคนแล้วแผ่เมตตาให้หลวงพ่อเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์และเมตตาธรรมสูงส่งท่านหมดสิ้นแล้วซึ่งกิเลสและเปี่ยมล้นด้วยบารมีทุกวันนี้หลวงพ่อยังเป็นดุจร่มโพร่มไทรที่ให้ความร่มเย็นแก่พวกเราทุกคน ประวัติและเรื่องราวของท่านนั้นจึงถูกบันทึกเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงในยุคปัจจุบันประวัติบางตอนของครูบาศรีวิชัยตอนหนึ่งกล่าวว่าท่านครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้ว่าจะมีตนบุญมาเกิดที่ลำปางครั้นต่อมาครูบาศรีวิชัยได้มรณภาพไปโดยทิ้งคำพยากรณ์นี้ไว้ให้ชาวลำปางได้เฝ้ารอคอยการมาจุติของตนบุญนั้น ที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์เอาไว้จนล่วงเลยนับหลายสิบปีก็ยังไม่ปรากฏแต่ชาวลำปางก็ยังเชื่อในคำพยากรณ์ของครูบาศรีวิชัย เมื่อปีพุทธศักราช 2455 ได้มีครอบครัวเชื้อเจ้าผู้ครองนครลำปางหรือเขลานครในอดีตหัวหน้าครอบครัวคือเจ้าหนูน้อยณลำปางภายหลังเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นมณีอรุณรับราชการเป็นปลัดอำเภอภรรยาชื่อเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปางทั้งสองเป็นหลานเจ้าของพ่อบุญวาทวงมานิตเจ้าผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย ครอบครัวนี้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านท่าเกาม่วงริมแม่น้ำวังอำเภอเมืองจังหวัดลำปางอยู่กินกันมาอย่างมีความสุขในที่สุดเจ้าแม่บัวจ้อนได้ตั้งครรภ์และพอถึงกำหนดคลอดตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2455 ตรงกับวันพุธเดือนยี่ ปีชวดคริสตศักราช 1912 เจ้าแม่บัวจ้อนได้ให้กำเนิดทารกเพศชายเป็นลูกคนแรกของครอบครัว ขณะนั้นไม่มีใครทราบเลยว่าตนบุญที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้นั้นได้ถือกำเนิดขึ้น บิดามารดาได้ตั้งชื่อทารกนั้นว่าเกษมณลำปางเพราะเด็กชายเกษมณลำปางได้เกิดมาในเชื้อสายของเจ้าทางเหนือจึงได้รับการยกย่องของคนทั่วไปทุกคนต่างเรียกกันว่าเจ้าเกษมณลำปางหลังจากที่ได้คลอดบุตรมาได้ไม่กี่ปีเจ้าแม่บัวจ้อนได้ให้กำเนิดทารกอีกคนแต่เป็นเพศหญิงซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องของเจ้าเกษมสืบสายเลือดเดียวกันแต่ทว่าเจ้าแม่น้อยคนนี้วาสนาน้อยเหลือเกินได้เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กจึงไม่มีโอกาสได้รู้ว่าพี่ชายของเธอคือตนบุญที่ชาวลำปางรอคอยเป็นสิบสิบปี เมื่อวัยเด็กเจ้าเกษมณลำปางเป็นคนมีลักษณะค่อนข้างเล็ก บอบบาง ผิวขาวแต่ดูเข้มแข็งและคล่องแคล่ว มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นเด็กที่ชอบซน คืออยากรู้อยากเห็น เมื่อถึงวัยเรียนเจ้าเกษมณลำปาง ได้รับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบุญทวงศ์อนุกูล ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ จังหวัดลำปาง สมัยนั้นเปิดเรียนชั้นสูงสุดแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เท่านั้น เจ้าเกษมณลำปางได้ศึกษาจนชั้นสูงสุดของโรงเรียน คือชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในพุทธศักราช 2466 ขณะนั้นอายุได้เพียง 11 ปี เมื่อออกจากโรงเรียนก็กลับมาอยู่บ้านได้ 2 ปี พุทธศักราช 2468 ขณะนั้นเจ้าเกษมณลำปางอายุได้ 13 ปีบริบูรณ์ ก็ได้มีโอกาสเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์โดยบรรพชาเป็นสามเณรเนื่องในโอกาสบรรพชาหน้าศพ หรือบวชหน้าไฟของเจ้าอาวาสวัดป่าดัว ครั้นบวชได้เพียง 7 วันก็ลาสิกขาออกมา ต่อมาอีก 2 ปีราวพุทธศักราช 2470 ขณะนั้นมีอายุ 15 ปี เจ้าเกษมณลำปาง ก็ได้มีโอกาสเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์อีกครั้งหนึ่ง โดยบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดบุญยืนจังหวัดลำปาง เมื่อบรรพชาแล้วสามเณรเจ้าเกษมณลำปาง ก็ได้จำพรรษา ศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดบุญยืนนั่นเอง สามเณรเจ้าเกษมณลำปางเป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง เรียนทางด้านปริยัติศึกษาธรรมะจนถึงพุทธศักราช 2474 สามเณรเจ้าเกษมก็สามารถสอบนักธรรมชั้นโทได้ ครั้นอายุ 21 ปี อายุครบที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้แล้ว จึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีพุทธศักราช 2475 ณ พันธสีมา วัดบุญยืน โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมจินดานายก ฝ่ายเจ้าอากาศ วัดบุญยวาสวิหาร ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ พระคุณเจ้าท่านพระครูอุตรวงศ์ธาดา หรือที่ชาวบ้านเหนือรู้จักกันในนาม ครูบาปัญญาลิ้นทอง เจ้าอาวาสวัดหมื่นเทศ และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ในขณะนั้นเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และยังพระเดชพระคุณท่านพระธรรมจินดานายก อุ่นเรือน เจ้าอาวาสวัดป่าดัวเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าเขมโก แปลว่าผู้มีธรรมอันเกษม หลังจากได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว พระภิกษุเกษมเขมโกก็ได้ศึกษาทางด้านภาษาบาลี ซึ่งเป็นการศึกษาปริยัติอีกแขนงหนึ่ง ที่สำนักวัดสี่ล้อม สมัยนั้นก็มีอาจารย์หลายรูป เช่นมหาตาคำ พระมหามงคลเป็นครูผู้สอน และยังได้ไปศึกษาที่สำนักวัดบุญยวาสวิหาร ซึ่งมีพระมหามั่วพรหมวงศ์และพระมหาโกวิทโกวิญญาโนเป็นครูผู้สอน ในเวลาเดียวกันนั้น พระภิกษุเจ้าเกษมเขมโกก็ได้ไปศึกษาทางด้านปริยัติในแผนกนักธรรมต่อที่สำนักวัดเชียงราย ครูผู้สอนคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิโสพล ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดลำปางสมัยนั้น ปรากฏว่าพระภิกษุเจ้าเกษมเขมโก ก็สามารถสอบนักธรรมชั้นเอกได้ในปีพุทธศักราช 2479 ส่วนทางด้านการศึกษาบาลีนั้น ท่านเรียนรู้จนสามารถเขียนและแปลได้ แต่ก็ไม่ยอมสอบอาวุธ จนครูบาอาจารย์ทุกองค์ต่างเข้าใจว่าพระภิกษุเกษมเขมโก ไม่ต้องการมีสมณศักดิ์สูงๆ เรียนเพื่อจะนำเอาวิชาความรู้มาใช้ในการศึกษาค้นคว้าพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาเท่านั้น เมื่อสำเร็จทางด้านปริยัติพอสมควรแล้ว สามารถนำไปปฏิบัติได้โดยไม่หลงทาง ท่านจึงหันมาปฏิบัติต่อจนแตกฉาน แค่นั้นยังไม่พอ พระภิกษุเกษมเขมโกได้สอดแสวงหาครูบาอาจารย์ ที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ จนกระทั่งได้ทราบข่าวว่าภิกษุรูปหนึ่ง มีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนา ภิกษุรูปนี้คือครูบาแก่นสุมโน อดีตเจ้าอาวาสวัดประตูป่อง ครูบาแก่นสุมโน เป็นพระภิกษุสายวิปัสสนา ถือธุดงค์เป็นวัตร หรือที่เรียกว่าพระป่า หรือภาษาทางการเรียกว่าพระภิกษุฝ่ายอรัญญวาสี ตอนนั้นครูบาแก่นท่านได้ธุดงค์แสวงหาความวิเวกทั่วไป ยึดถือป่าเป็นที่บำเพ็ญเพียร นอกจากนี้มีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนาแล้ว ท่านยังเก่งรอบรู้ในด้านพระธรรมวินัยอย่างแตกฉานอีกด้วย พระภิกษุเกษมเขมโกจึงเดินทางไปขอฝากตัวเป็นศิษย์และได้อธิบายความต้องการที่จะศึกษาในด้านวิปัสสนาให้ครูบาแก่นฟัง ครูบาแก่นสุมโนเห็นความตั้งใจจริงของพระภิกษุเกษมเขมโก ท่านจึงรับไว้เป็นศิษย์และได้นำพระภิกษุเกษมเขมโกออกท่องธุดงค์ไปแสวงหาความวิเวกในการบำเพ็ญเพียรตามป่าลึกตามที่พระภิกษุเกษมเขมโกต้องการจึงถือได้ว่าครูบาแก่นสุมโนรูปนี้เป็นพระอาจารย์ทางวิปัสสนากรรมฐานรูปแรกของพระภิกษุเกษมเขมโก ดังนั้นพระภิกษุเกษมเขมโกจึงได้เริ่มก้าวไปสัมผัสชีวิตของภิกษุฝ่ายอรัญญวาสี ประกอบกับจิตของท่านโน้มเอียงมาทางสายนี้อยู่แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องลำบากในการไปธุดงค์กลับเป็นการได้พบความสงบสุขโดยแท้จริง ความเงียบสงบซ้ำยังได้ดื่มด่ำกับรสพระธรรมอันบังเกิดท่ามกลางความวิเวก พระภิกษุเกษมเขมโกจึงมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง โดยมีครูบาแก่นแนะอุบายธรรมอย่างใกล้ชิดระหว่างท่องธุดงค์แสวงหาความวิเวกในที่สงัดตามป่าเขาและป่าช้าต่างๆนั้น การฉันอาหารในบาตรคืออาหารหวานข้าวรวมกัน เรียกว่าฉันเอกา ไม่รวมอาสนะกับสงฆ์อื่น ฉันมื้อเดียว ช่วงบ่ายจะเดินจงกรม เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ พร้อมกับกำหนดจิตจนกระทั่งถึงเย็น เมื่อเสร็จจากการเดินจงกรม ก็กลับมานั่งบำเพ็ญภาวนาต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงประมาณ5 ทุ่มเสร็จจากการบำเพ็ญภาวนาก็สวดมนต์ทำวัดเย็น ในตอนดึกก่อนจำวัด ท่านก็ไม่นอนเหมือนคนธรรมดาทั่วไป